มาครับผมนะตอนนี้ก็เวลาตีห้าสี่สิบ ถามว่าทำไมตื่นเช้าขนาดนี้ ต้องบอกเลยว่า ตื่นมาแล้วนอนกลับไปไม่หลับ เพราะฉะนั้นก็
勝利の女神、
เปิดกาชาแม่งเลยก็แล้วกัน
ニケ。
นะ
王国を脅かす者たちに審判の槍を。
ทำไมอะ ส่งเกลือก่อน โอเค นะครับ เดี๋ยวสิ่งที่เราจะทำก็คือ หาตั๋วให้ได้มากที่สุดก่อนนะฮะ ก็จะมีเข้าไปโต๊ะล็อกอินได้ได้
感じるぞ。運命が我を呼んでいる。
สามใบ ตรงนี้ได้มาสามใบ
友よ、冒険に出かける準備はいいか？
เดี๋ยว เดี๋ยวผมซาวาลูดูแล้วก็ ขออนุญาตเล่นเนื้อเรื่องแป๊บหนึ่งนะฮะเพื่อเอาตั๋วไปซื้อ อ่าเพื่อซื้อตั๋วในร้านค้านะฮะแล้วก็ ก็มีจากคลาส อีกกี่ใบครับเนี่ย สามใบ ก็ เดี๋ยวขอ
寂しいほど冷え冷えとした世界だな。寂しいほど冷え。
รีบแป๊บหนึ่งครับ สักครู่ นี่ครับอ่ะ อืม ประตูเปิด นี่อะไรครับนี่
感じるぞ。運命が我を呼んでいる。友よ、冒険に出かける準備はいいか？寂しいほど冷え冷えとした世界だな。
อ่า ตอนนี้ เดี๋ยวนะ พอประมาณเนี้ย โอเค น่าจะพอเป๊ะ เป๊ะแบบไม่ได้เป๊ะมาก
寂しいほど冷え冷えとした世界だな。
แต่ก็ เป๊ะ โอเคตอนนี้ก็มี สี่สิบโลครับ มีเพชรอยู่ เท่านี้แล้วก็
王国を脅かす者たちに審判の槍を。
น่าจะได้ เดี๋ยว ทำไมเรามีนิววะอ๋อ คำแนะนำ คำแนะนำกิโยตินนะครับ
王国を脅かす者たちに
แตกสลายไปพร้อมกับ
審判の槍を。王国を脅かす者たちに。
輝いて美しい私のために。
天地万物を切るとはこういうことだ。
本当に本当に。ここは私に任せてください。
王国を脅かす者たちに審判の槍を。
จิตปัจจัย แต่เราชิมลางในตู้ปกติก่อนแล้วกัน ตู้ปกติแม่งไม่เกลือเลยว่ะ ตู้ถาวรนี่ อุ้ย แหลกๆอยู่นิดนึงนะเนี่ย มาครับ ไปเลยแล้วกันนะ ยูติน มาเหอะมาง่ายๆมาง่ายๆกว่าไมเดนได้ไหม เอาจริงๆเป็นตัวที่ผมอยากได้สามดาวนะ ไม่ได้แบบว่า เพราะแบบอะไรเพราะแบบอยากได้แบบ cutscene มันสวยมาก อยากได้สามดาวนะกิโยตินเนี่ยอยากได้มากกว่าเมเดนอีกเมเดนนี่ ตัว meta เหมือนจะเล่นได้ทั้ง พี วี พี แล้วก็เล่นได้ทั้ง พี วี อี ดีบอส แต่ผมอยากได้กิโยตินสามดาวมากกว่า เดี๋ยว cutscene ไปครับ วันนี้ก็ลุ้น ทองอย่างเดียว ด้วย กุศลผลกรรม ผลบุญอะไรก็ตาม เดี๋ยวเช้าๆเนี่ย ขอได้ไหมทอง ขอทองเนี่ยขอทอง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 เดี๋ยวเช้าๆมันไม่มีคนอ่ะ ขอทองก็ว่า ขอทองให้ดุนหน่อย ขอทองหน่อยครับ โอ้โห ง่วงแย่ เออ เออ สิบโลแรกมันก็เกลือละ โลเดียวแม่ง อือ โลเดียวแม่งเกลือเลย ไป หมูเฮา เออขอทองได้ปวดครับ ตามไป มาเหอะครับ ลงมา ผู้กล้าเอ๋ย หากไร้ซึ่งเจ้าแล้ว เราจะกู้โลกได้อย่างไร จงมาเถิด ฮึ จงมา จงสถิตอยู่กับข้า กิโยติน
なん。
เฮลิเซียน
勇者ギロチン・デ・メフィスト。
ソルジャー。
มาเทิร์ดผู้กล้าอ่ะ กูมาเทล่า
ボタン界のボス。
โบราณมันก็มีต้ากันแหละแต่
よろしく。
ไม่ได้มีต้าขนาดนั้นโบราณ เมื่อกี้คือเบียวไปกับน้องแม่งเลยนะ กลัวน้องไม่ออกเบียวใส่แม่งเลย โอเค ด้วยความเบียวเอ้ยไม่ใช่ ด้วยความแบบว่า ด้วยความที่เราปาร์ตี้เดียวกับน้อง น้องก็ออกมานะฮะ ของนิสัยนี่ก็ อืม แย่งใครมาดีแย่ง ดีมาก็แล้วกัน แย่งลาพี่ก็รู้สึกผิด แย่งร่างตัวเองก็อะไรอยู่ แย่งแฟนทอมแล้วกันแฟนทอมไม่ ไม่ใช่
片翼の魔王。奴は我を飲み込もうとしている。
มาโอ แล้วถ้าเกิดเป็นคำถามว่าเหลือยี่สิบโล สุ่มอะไรดี โอเค
血が冷たい。
จริงๆเหลือ เหลือเพชรนี่ก็ควรจะเอาไปเปิด อันนี้แล้วก็เพิ่มเลเวลให้กิโยติน แต่เดี๋ยวผมไปถอนตัวละครแทนแล้วกัน เพราะว่ายังไงก็คงจะเก็บไว้สุ่มกาชาอย่างเดียว ผู้พิชิตเหมันเลย ขอ อีกสักทองได้หรือไม่ เพื่อกอบกู้โลกใบนี้ เอาละจงมายืนอยู่เคียงข้างข้าอีกครั้งเถิด กิโยตินผู้พิชิตเหมัน เพื่อที่จะกอบกู้โลกใบนี้และนำความ นำความสันติสุขมาสู่ โลกของเรา เอาละจงมาเถอะ กิโยตินผู้พิชิตเหมัน โอ้ไม่มาละ ต้องบอกเลิกเกียวไปกับกูได้แล้ว เกมนี้ครับ โอเคไปสุ่มเมเดนแล้วกันรอบสุดท้ายครับสิบโลท้าย เมเดน ก็รู้ว่า ไม่รู้ว่าเบียวไปกับเราได้ไหม แต่ว่าเถอะ เรียกว่าไงดีวะ น้องไม่ต้องเป็นแทงหรือไม่ต้องเป็น carry ก็ได้ ขอแค่อยู่เคียงข้างเราก็พอน้อง มา ไปเริ่ม โปรดมาอยู่เคียงข้าง เพื่อที่จะ ปราบปีศาจ ปราบ จอมมารได้ แต่กลับไปสู่โลกที่สงบสุขเหมือนสองเรา มา ไปเล่น ขอทอง ให้เรา ได้เชื่อมั่น ให้เราได้ปลดดาวแบบ easy น้อง เดี๋ยวทำสามดาวให้ ทำตัวดีๆหน่อย ขอทองครับ ขอทองเถอะ ขอทองให้ได้ลุ้นหน่อย ขอทองเลยน้อง โอ้โห ม่วงแม่ง ช่วงนี้ม่วงไม่แตกทองเลย ดูทรงแล้ว น่าจะเกลือ โอเค กีบแม่งเลย หมดครับ สามสิบโลได้สองทองก็ค่อนข้างที่จะเกลือนิดนึงนะ ก็คือ มาแล้ว อ้าว แม่งมาแตกทองตู้ถาวร ไม่ไออีก อ่ะอย่างอย่างน้อยก็ ก็ว่าไงดีอะก็ อ่ะกดยืนยันไม่ไปด้วย อ่ะไปละ ไปถึงเกมผมเนี่ยไปละ โอเค นี่ก็ไปจริง ก่อนจากก็แลก เบียร์ไว้ตัวหนึ่ง แลกลิเตอร์ไว้ตัวหนึ่ง โอเคสองตัวนี้ผม ครบละ กดหก ไม่กดเจ็ดกดเจ็ด โอเคส่วนตัวละครก็เดี๋ยวรอดูไปก่อนแล้วกันนะครับว่า เมตาแค่ไหน เพราะเน็ตผมน่าจะเน่าละ เดี๋ยวเป็นว่าเจอกัน อ่าจะว่าไงดี เจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้น่าจะไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือไม่เหลือทั้งเพจแล้วก็ไม่เหลืออะไรให้ดูแล้ว ถือว่ายากจน
王国を脅かす者たちに審判の槍を。
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าวันนี้ก็ขอจากลาไว้เพียงเท่านี้